เดี๋ยวไม่ต้อง ฝั่งนี้ไม่ใช่นะคะเมื่อเมื่อเราจะเพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วนะคะไหนใครไม่เจอเอิ้นขวัญนานแล้วยกมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ เอาแป๊บนึงนะจ๊ะเอามะม่วงก่อนนะคะขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆถ่ายรูปบ่ค่ะ บ่ถ่ายบ่ค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณ จากน้ำปลาหวาน จากร้านต้นหอมน้ำหอมเรื่องแต่แซ่บอยู่ด้วยค่ะ ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาทอยากจะชิมบนเวทีตอนนี้เลยนะคะ อยากชิมเหรอไม่หิวขอบคุณนะคะขออนุญาตฝากทีมงานของเราไว้ก่อนขอบคุณของฝากด้วยนะคะมีอะไรอีกไหมคะ เรา เราเล่นนะแม่ ลูกสาวเอาเล่นซื่อๆถ้าบอกให้ได้หัวซื่อๆเอาพี่น้องทางอีสานหลายบ่ค่ะหลายบ่ ใส่มีผู้สาวทางสกลนครบ้านเอิญขวัญยี่บ่ ขอนแก่นอุบลสารคามนี่บ่ อ๋อแล้วก็ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าฝากความห่วงใยไปยังทาง ภาคเหนือเนาะตอนช่วงช่วงนี้เพิ่นกำลังถือ น้ำท่วมมาสั่นล่าสุดก็เชียงรายกำลังแบบ โอ้หนักเลยดูข่าวอยู่ก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยแล้วก็ตัวเอิ้นขวัญเองก็เดี๋ยวเดินทางไปวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดนะคะไปไปทั้งแพร่ทั้งอันน่านนะคะก็จะได้วันนี้มาให้กำลังใจหน้าเวทีกันก่อนนะคะแล้วเอิ้นขวัญก็มารับกำลังใจจากแฟนๆที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปส่งมอบให้กันอีกทีหรือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆช่วยกันไปเนาะนะคะส่งความเป็นห่วงไปน้ำพอบ่แม่นว่าอุ้ยถ้าพี่คือมวนแท้คือพักกันเต้นหน้าห้านอยู่จริงๆในใจก็ยังเป็นห่วงนะคะพี่น้องที่อยู่ภาคภาคเหนือที่ประสบน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะแต่ว่าเราเอากำลังใจมาสู้วันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญกำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอย่างกับ งานของเราวันนี้เนาะมีผู้ประกอบการหลายๆคนที่ได้มาเอาสินค้าดีๆมีคุณภาพมาฝากพี่น้องก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการของเราด้วยกันแล้วกันอ้าวช่วงนี้ว่าไลายใหญ่ห้างค่ะสิบห้าฟอร์ด วัยรุ่นฝั่งนี้ก็เต้นได้นะคะ ใช่ป่ะ เฮ้ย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  โอ้พี่ชายหนุ่มเจียยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามามาควงน้ำนองพร้อมกับเงินตาแม่บ่จากเงินลาก็พอให้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต้องคอย ทางเลือกก็น้อยมามีด้วย สิ่งจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงคะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเราเป็นเมียเช่าผัวทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเขาเอาปลามันแพงหลาย สิเฮ็ดจังได พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ โยกได้ค่ะ วอร์มไปก่อนวอร์มไปก่อนช่วงนี้ จัดมาค่ะคุณพี่ โอ้พี่ชายหนุ่มเสียยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามามาควงน้ำน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักน้องลาก็ขอให้มีกินเอ้าการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรช่วยหน่อยแล้ว เสียคน เอ้ากันแล้วแต่เขา นี่สตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้า ไปเอ้าหันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ต้องเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเขาเอาปลามันแพงลายจากสิเฮ็ดจังได พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เหนื่อยหรือยัง ไม่เหนื่อยค่ะ ห้ามเหนื่อยนะคะห้ามเหนื่อยนะคะ เอาลูกขึ้นฟ้อนบัดนี้